ตอนนี้ค่ะลิต้าก็ถึงร้านเจ๊แดงสามย่านที่สยามแล้วนะคะ อร่อยต้องรอนะคะ ไม่ใช่รอคิวนะคะ รอเพื่อน
รอคิวไม่ว่าอย่าผิดคิวแล้วกันค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ ที่รอคิวนะคะ พี่หุยก็กำลัง
ฟังอยู่ค่ะ
survey
ฟังเสียงเคี้ยวอยู่
เห็นไหมพี่บอยโทรมา เขาจะโทรมาว่าอะไร สวัสดีค่ะพบกับลิต้าค่ะ วันนี้ลิต้าอยู่ที่สยาม ช่วงนี้นะคะเขาก็แบบมีก่อสร้างกันอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังคึกคักเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ร้อน วันนี้ค่ะลิต้าจะพาทุกคนไปทานหมูย่างที่ อร่อยที่สุดในสยามสแควร์กันค่ะ เป็นร้านของพี่ชายที่ลิต้ารักคนหนึ่งเลยค่ะ คือพี่บอยปกรณ์นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ให้เฮียแกจองชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้จองว่าน้องลิต้าสุดสวยนะคะ ดูซิว่า เฮียแกจะบอกพนักงานว่าชื่อลิต้าสุดสวยจริงหรือเปล่า แกบอกว่าจะให้ชื่อป้าลิต้าดูสิ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าหมูย่างที่สยามสแควร์เนี่ยจะอร่อยขึ้นชื่อสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ลิต้าก็อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ เจ๊แดงนั่นเอง เห็นเปล่า เดี๋ยวมีเพื่อนๆมาทานด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอเพื่อนๆก่อน หิวแล้วอ่ะ ไปดูเมนูกันคร่าวๆก่อนดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะลิต้าก็
เอาใหม่ได้ว่าแก ฉันกำลังจะแงะแมสออก
เอามาวะ
หนึ่ง
สองสาม ตอนนี้ค่ะลิต้าก็ถึงร้านเจ๊แดงสามย่านที่สยามแล้วนะคะ เพื่อนๆมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
นี่ อันนี้พี่หุยแล้วก็พันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอสมาชิกที่เหลืออยู่นะคะก็รีบๆมากันนะคะเพราะตอนนี้หิวมากนะคะ
กำลังรอคิวด้วย
ใช่ค่ะ ร้อนไหมคะ
ร้อนมากหน้ามันมากแล้วค่ะเนี่ย
ทนได้ค่ะ
พี่หุยดูหน้ามันมากเลยค่ะ
หน้ามันไม่ไหวแล้วอะ
ของอร่อยต้องรอ
ของอร่อยต้องรอนะคะ ไม่ใช่รอคิวนะคะ รอเพื่อน
รอคิวไม่ว่าอย่าผิดคิวแล้วกันค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ ที่รอคิวนะคะ พี่หุยก็กำลัง
ฟังอยู่ค่ะ
survey
ฟังเสียงเคี้ยวอยู่
นี่ค่ะกำลังจิ้มน้ำจิ้มเลยนะคะ ตอนนี้
สงสารคนนั่งกินเหรอ
บรรยากาศก็ ดีมากนะคะ
ดีนะคะที่ไม่ตายตอนเนี้ย
มาโวยวายพี่บอยก่อนดีกว่า นี่นะคะ ก่อนที่เราจะมานะคะ พี่บอยก็บอกว่าจะจองคิวให้ลิต้านะคะ
ใช่ อุตส่าห์บอกไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก่อนหน้า3 วันมาถามว่าไปกินที่ไหนอ่ะ วันนี้บอกว่าจะจองให้นะคะแต่สุดท้ายก็เราก็ต้องมานั่งรอกัน
ใช่ ใช่พอแบบเดินมาค่ะ แบบว่าชื่อลิต้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่มี
ต้าหน่อยอ่ะไม่มีอ่ะ
ต้าไหนอ่ะเดี๋ยวจะแคปไลน์นะคะ ขึ้นไปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าพี่บอยตอบรับตอบทราบจริงๆนะคะ นี่นะคะ เมนูก็มาถึงที่มือเราแล้วค่ะนะคะกินอะไรกันบ้างคะ
คอหมูย่าง3ค่ะ
หิว
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
หิวนะ ต้าจองตำข้าวโพด
ใครกินปลาร้าบ้าง
ไม่กินอ่ะปลาร้ากินไม่ได้แกเหม็น
หรอคนกินหรอ
คืออะไรอ่ะ
ขอด้วยสิ พี่บอยบอกว่าต้องรีบมาถ้าไม่มาหมด คอหมูย่างก่อนเนาะคอหมูย่างสามคอหมูย่างมันจะมี
คอหมูย่าง
อ๋อต้องตอนนี้เราบอก
มันเยอะป่าวะ เราบอกเขาได้ไหมว่าแบบมันน้อย
เอามันน้อยวงเล็บหน่อยก็ได้ ตำซั่วปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดไม่กินอ่ะปลาร้ากินไม่ได้แกเหม็นเหม็น
ๆแล้วมันต่างกับตำปูปลาร้ายังไงวะ
ก็ซั่วกับไม่ซั่วไงเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ
เผ็ดค่ะแซ่บ
ระดับเราต้องแซ่บเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
เอายังมีเหรอข้างหลัง
มีข้างหลังด้ว
เอาลาบเอาลาบเอาลาบนี้ค่ะลาบลาบลาบ
ย
ปู
อีกรอบอีกรอบ
ขออีกรอบค่ะพี่หุยลาบอะไรคะ
ลาบแบบ หมูค่ะ
ลาบหมูกินผักปะแบบไม่ใส่ผักได้ปะ
ลาบหมูนี่อะไรไม่ใส่ผักวะ
อาใส่ก็ใส่เดี๋ยวเคี่ยวเองอยากกินตับหวานด้วยอ่ะ
หนึ่ง อันนี้คือมา3แต่สั่ง8คืออะไร
ส้มตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดไข่เค็มเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาแนะนำถ้าเขาไม่แนะนำเราก็ไม่กิน
ไข่เค็ม ใช่
นี่ค่ะ นี่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ
อันนี้เมนูแนะนำนะคะ
ปลาดุกทอดไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาอย่างละหนึ่งเลยแล้วกันค่ะ เอาที่มีในร้านนะคะมาอย่างละหนึ่ง
ปลาดุก ต่อไปเป็นการทวนรายการอาหารนะคะ 1ส้มตำปูปลาร้าค่ะ2คอหมูย่าง3ที่มันน้อยๆ3ตำซั่วปูปลาร้าเผ็ดๆ1ลาบ
ค่ะ
หมูเผ็ดๆตับหวาน1ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม1ไก่ทอด1ปลาดุกทอด1ค่ะ
มึงหิวแหละกูดูออกสั่งขนาดเนี้ย
เรายังไม่มีน้ำน้ำเลย
น้ำน้ำไหมคะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บหนึ่ง สั่งเหมือนเผื่อกินถึงมะรืนนี้อะค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอ
คือถ้าเพิ่มอีก3นี่คือครบทุกเมนูที่มีแล้วตอนนี้
12 อย่าง
12 อย่างเองค่ะ ชิวๆ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้ค่ะคุณพี่หุยก็จัดจานให้พวกเราแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาชิมเมนูแรกกันนะคะ นี่
สมาชิกใหม่มาอีกหนึ่งแล้วนะคะน้องแอนค่ะตอนนี้นะคะมาแล้ว3 อย่าง
3 อย่างจากที่เราสั่งไปทุกเมนูนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจมากินกันเลยนะคะ ก็คือ
ลาบหมู <laughs> อินเสิร์ตคอหมูตั้งนาน
คอหมูย่างมิชลินไกด์ ทำการกินแล้วนะคะ อร่อยจริงอร่อยจริง มันแบบ อร่อยมาก อร่อย นัว ทุกคนรู้เปล่าว่าร้านเนี้ย เกิดปี 2533 ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยอ่ะเห็นไหมพี่บอยโทรมา เขาจะโทรมาว่าอะไรนะ ฮัลโหลเฮีย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ
ได้ยิน ยังเนี่ยเพิ่งเริ่มเฮียทำไมเฮียไม่จองคิวให้เลยเนี่ย
เพิ่งเริ่ม
เฮีย ต้าก็เดินมาใช่ป่ะบอกว่าลิต้าสุดสวยค่ะอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเขาก็ทำหน้างง
งงบ้าอะ
ได้แป๊บนึงนะเฮีย
VIP เลยวะ นั่งรอ VIP เลย2 ชั่วโมง หยอกหยอก
ตำซั่วมาแล้ว ตอนนี้ค่ะอาหารก็มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวลิต้าขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวกินเสร็จจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ทำข้าวโพดไข่เค็มยั่วๆจ้า แต่หมูอร่อยมาก อร่อยปะหมูอร่อยมาก อร่อยเหรอหมูอร่อยมาก แต่หมูอร่อยมาก อร่อยปะหมูอร่อยมาก อร่อยเหรอหมูอร่อยมาก ตอนนี้นะคะก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน
อร่อยค่ะ
มาถามเมนูที่ทุกคนชอบคนละหนึ่งเมนูดีกว่า เริ่มจากพี่หุยก่อนค่ะ
ขนมจีนค่ะ
พี่ชิมค่ะ
ไก่ทอดค่ะ
งั้นหมูย่างค่ะ เขาชอบซุปหน่อไม้อร่อยมาก
เขาชอบส้มตำข้าวโพดไข่เค็มต้องลองเลยนะคะ อร่อยมาก รวมๆแล้วให้กี่คะแนนคะ
10 เต็ม 10ไปเลย
นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมากินนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะที่หมูย่างเจ๊แดงสามย่านตรงข้ามศูนย์หนังสือจุฬานะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย